สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2565 ค่ะ
ครับเรามาดูกันครับว่ารอบที่แล้วปังมากเลยตั้งแต่เลิกบนและเลิกล่างครับเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันว่ามีดาวอะไรมาฝากพร้อมดาวดับครับ เราจะจัดพิธีบูชาดาวพฤหัสบดีเพื่อขอพรนะครับเพื่อเสริมบารมีมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็เป็นการลดเคราะห์นะครับโดยการทำเทียนบูชาของแต่ละท่านนะครับใส่บรรจุดวงชะตาวันเดือนปีเกิดและคำขอพร ลงในต้นเทียนนะครับใส่ลงไปที่เทียนนะครับแล้วก็ทำการบวงสรวงดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีตอนนี้ย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนนะครับทำให้เป็นเกษตรจริงๆแล้วเหมือนจะดีนะครับชาวราศีมีนดีกว่าที่ผ่านมาไหมก็ดีกว่าที่ผ่านมาแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวโดยลำพังในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผลกระทบย่อมเกิดขึ้นนะครับเพราะเราอยู่ภายใต้ดวงเมืองและดวงโลกก็คือชาวราศีเมษนั่นเองนะครับดวงเมืองและดวงโลกก็คือราศีเมษนะครับตอนนี้ดาวราหูมาทับลักษณ์ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายอาจารย์ก้อยนะครับเช่นเรื่อง
สงครามเลยที่เห็น
สงครามยูเครนกับรัสเซียอ๋อมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยยิ่งไม่น่ากระทบมั้งเขาบอก
ค่ะ โห กระทบค่ะ <laughs> กระทบค่ะน้ำมันขึ้นทองแพงข้าวของโอ้โห
กระทบอะไรเอ่ย ค่าครองชีพแพงหมดเลยนะครับนี่ขนาดสงครามยังไม่ถึงเรานะครับถ้าสงครามในเมืองไทยเมื่อไหร่ก็เราจะเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงจัดพิธีนี้เกิดขึ้นนะครับในการบูชาดาวพฤหัสบดีนะครับแต่เป็นการบูชาเพื่อเสริมโชคลดเคราะห์นะครับมันจะไม่เหมือนการบูชาโดยปกติอย่างอื่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเครื่องบูชา นะครับอาจารย์จึง เชิญชวนทุกท่านทำเทียนบูชาดวงของตัวเองนะครับต่อดาวพฤหัสบดี เพื่อให้ลดเคราะห์เพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมีนเป็นเรือนวินาศของโลกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายนะครับพฤหัสไม่เสียนะเป็นเกษตรแต่อยู่ในเรือนเสีย
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธนะ
กระทรวง ค่ะ
โรงพยาบาลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นแล้วดาวพฤหัสตัวเดียวนี่ตีได้หลายเรื่องนะครับแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับอยู่ในเรือนเสียก็ทำให้เจ้าชะตา
ทุกศาสนา เจ็บป่วยก็ได้
เจ็บป่วยก็ได้นะครับชาวราศีมีนก็อาจจะเดือดร้อนได้เหมือนจะดูดีเพราะดาวพฤหัสแข็งแรงเป็นเกษตรด้วยนะครับในเรือนของท่านชาวราศีมีนก่อนนะครับ แต่ทำไมมันวุ่นวายล่ะเพราะมันยังมีดวงอายุจรชนสาอะไรพวกนี้เข้ามาวุ่นวายอีกนะครับ นะ
บางคนได้ทุกขลาภ
เพราะดาวราหูมันอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมีน มันก็ค้นทรัพย์ไงครับ
ค่ะ
ค้นทรัพย์เฉพาะราศีมีนอย่างเดียวไหมทำให้เสียเงินเสียทองไม่ใช่ถูกต้องมันก็จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับชาวราศี
ไม่
กันด้วยราศีกันเนี่ยราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะก็ต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ชาวราศีเมษอีกราหูมาทับลักดูเหมือนจะดีเพราะเป็นลาภะ ลาภะมาทับลักมาทับตัวคุณคุณน่าจะได้โชคลาภแต่เนื่องจากเป็นดาวราหูเป็นเคราะห์เป็นทุกขลาภ ต้องทำการรับส่งพระราหูอย่างที่อาจารย์จัดไปแล้วนะครับมันก็จะปลอดภัยนะครับเขาเรียกว่าทุเลาแต่ทีนี้ยังไงเสียคุณไปดูดวงโลกซะก่อนดวงโลกตอนนี้เกิดปัญหาสงครามนะครับราหูนี่แปลว่าอันธพาลสงครามอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหมดเลยนะครับก็เกิดสงครามในยูเครนทำให้ชาวทุกราศีนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในโลกย่อมผลส่งผลกระทบหมดครับนะครับนอกจากแล้วดวงเมืองคุณแข็งแรง แล้วคุณก็ดูสิครับดวงเมืองไทยมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะอยู่ในราศีเมษเช่นเดียวกับราศีดวงเมือง ราศีโรคอยู่ในราศีเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วกระทบแน่นอนครับอาจารย์จึงได้จัดทำพิธีบูชาเทียนบูชาดวงชะตาของท่านเองใส่ในเทียนนะครับเพื่อบูชาต่อดาวพฤหัสบดีเราจะจัดขึ้นในวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับท่านใดสนใจส่งชื่อนามสกุลมาได้ครับแล้วก็คำขอพรนะครับ วันเดือนและวันเดือนปีเกิดด้วยถ้าวันเดือนปีเกิดท่านไม่ทราบให้ใช้ตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับท่านั้นพอครับไม่ต้องใช้ตามจริงก็ได้ขอให้ชื่อนามสกุลอย่าผิดเท่านั้นเองถ้าท่านอยู่ต่างประเทศระบุประเทศของท่านมาด้วยนะครับอันนี้เป็นการเสริมดวงตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวใหญ่1ปีย้ายทีหนึ่งเพราะฉะนั้นส่งผลกระทบเยอะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อทักมานะครับที่ LINE ID @pp2456 นะครับหรือจะทาง Facebook Fanpage อาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตก็ได้นะครับทักเข้ามาอาจารย์ได้ทำการก่อนเนิ่นๆนะครับอย่ามาทักวันที่ 28 29 จะไม่ทันนะครับเพราะมันต้องลงเขียนลงในแผ่นยันเอาดวงชะตาคุณลงในแผ่นยันนะครับแผ่นยันใหญ่ประมาณนี้ครับแล้ววันเดือนปีเกิดคุณอะไรใส่ลงไปอีกนะครับแล้วคำขอพรของคุณนะครับคำขอพรของคุณอย่ายาวนะครับใช่ไหมอาจารย์ก้อยเอาสักหน้ากระดาษได้ไหมคำขอพรไม่ได้นะครับไม่มีการเหมาจ่ายนะครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับท่านไม่มานั่งรอนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับเราต้องแบบ เวลาทำอะไรเนี่ยต้องเจาะจงลงไปแล้วคุณจะได้โชคได้ลาภเช่น 1 ขอโชคขอลาภนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับสนใจทักมาครับ
ค่ะมาดูกันก่อนนะคะ รอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ 4801652
ครับใน7ตัวนี้นะครับมันดาวกลุ่มนะครับใน7ตัวนี้ส่งผลทำให้เข้าเลิกบน
ค่ะ
3ตัวครับ
022
ปังปูริเย่และเลิกล่าง2ตัวครับ
18ค่ะ
ปังอีกแล้วครับแตกละเอียดกระจัดกระจายนะครับและดาวเด่น
ค่ะ เพราะว่าอาจารย์พงศกรให้ดาวเด่น5กับ1มา1ตัว
มาดาว
1
1เลิกล่างครับก็ไปเข้า1881อีกโอ้โห ไม่ฟังนี่พลาดแทบแย่เลยนะครับ <laughs> แล้วดาวดับครับดาวดับรอบที่แล้วเป็นยังไงดาวดับรอบที่แล้วให้เลิกบนและเลิกล่างเลขเดียวเลยคือเลข4ครับดับสนิทครับนะแต่เลิกล่างนี่อาจารย์บอกแล้วคือไปดับอยู่ตรงหลักหมื่นหลักพันนะครับ เอ้ย ไปดับหลักพันหลักร้อยนะครับคือเลิกล่างตำแหน่งนั้นนะครับจะไม่ตรงกับเลิกล่างของ เลขจักรราศีเพราะเลขจักรราศีเนี่ย ลาวพัฒนาเนี่ยจะใช้หลักแสนกับหลักหมื่นเป็นเลิกล่างนะครับ อาจารย์ย้ายจากเลขปลดหนี้ที่เอาดาวดับไปไว้ตรงนั้นอาจารย์มาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่าน จะได้เวียนชมให้ครบทั้ง3เทปเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละเทปมันดีๆทั้งนั้นนะครับท่านจะได้รู้จักอาจารย์ด้วยนะครับไม่ใช่ฉันเอาแต่เทปเดียวฉันก็กลับแล้วมันจะพลาดนะเพราะว่าเทป เลขจักรราศีลาวพัฒนาเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะพยายามโฟกัสไปที่เลข3ตัว เลขบนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้นะครับงวดกับวันที่25พฤษภาคม2565ครับจากการคำนวณดวงดาวทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์
ไสยศาสตร์
และดาซ่าครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องเปลี่ยนมุกแล้วนะไสยศาสตร์ไม่ดีฟังกันดูน่ากลัวน่ากลัวนะครับอ่ะเรามาดูกัน
น่ากลัวยังไงอ่ะ น่ากลัวยังไงลูกชายยังบอกเลยว่าแม่เป็นนักไสยศาสตร์
<laughs> ตอนนั้นมันไอ้ก้าวมันตัวเล็กตอนนั้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารอบนี้คำนวณดวงดาวแล้วมีด้วยกันทั้งหมดกี่ดวงดาวกันนะครับ ดวงที่1ได้แก่ดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ราหู
เลข8ค่ะ
มฤตยู
เลข0ค่ะ
ดาวศุกร์
เลข6ค่ะ
อาทิตย์
เลข1ค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
ทั้งหมดมีด้วยกัน480615มี6ตัวนะอย่าสงสัยนะครับงวดนี้มีเพียง6ตัวเท่านั้นใน6ตัวนี้
ค่ะ
เตรียมกระดาษปากกาได้เลยครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ค่ะ เลข4นะคะจับคู่ได้เป็น48 40 46 41 45ค่ะ เลข8นะคะจับคู่ได้เป็น80 81 86 85ค่ะ เลข0นะคะจับคู่ได้เป็น06 01 05ค่ะ เลข6ค่ะจับคู่ได้เป็น61 65ค่ะคู่สุดท้ายคือ15ค่ะ
จับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับเมื่อจับเสร็จแล้วเราต้องมากองดาวเด่นครับในรอบนี้ดาวเด่นก็มีด้วยกันทั้งหมด2ดวงดาวนะครับรอบนี้ได้แก่ดวงที่1คือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ดวงต่อมาคือดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
1กับ5อย่างน้อยต้องมา1ตัว
จ้ะ
นะครับก็ถ้า1มาอาจารย์ก้อยจับคู่เลยครับ
1มานะคะจับคู่ได้เป็น15 16 10 16 18และ14ค่ะ
ครับถ้า5มา
ถ้า5มาจับคู่ได้เป็น51 56 50 58และ54ค่ะ
ครับ5กับ1อย่างน้อยน่าจะมา1ตัวถ้าไม่มีการผิดพลาดก็จะต้องปังปุริเย่นะครับเอาไว้เป็นแนวทางครับในรอบที่แล้วเรื่องของดาวดับนะครับรอบที่แล้วดาวดับเลิกบนและเลิกล่างดับ4ก็ยังดับสนิทอยู่
ค่ะ
ส่วนในรอบวันที่25นี้อาจารย์ก้อยดาวดับนะครับคำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งหลักหน่วยเลิกบนนะครับได้แก่ดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
ครับดาวดับหลักหน่วยเลิกบนเลข3นะครับ ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างรอบนี้ได้แก่ดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ครับสรุปครับ
ดับหน่วยบนเลข3ค่ะดับหน่วยล่าง เลข 1
เลขหนึ่ง ครับเอาไว้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับเพื่อตัดทอนตัวเลขดวงดาวให้เหลือดวงดาวที่มันน้อยลงนะครับเอาไว้เป็นแนวทางของท่านเฮงปังดังรวย
ท้ายนี้ใครอยากมีโชคพลาดไม่ได้เลยกับการขอพรดาวพฤหัสบดีนะคะ
คือการทำเทียน ดวงชะตาเพื่อบูชาต่อดาวพฤหัสบดีครับ นะเทียนนี้ คือบรรจุดวงชะตาของท่านวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับและคำขอพรนะครับเพื่อเป็นการปรับเคราะห์ปรับดวงหนุนโชคเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่นะครับ ต่อดาวพฤหัสบดีทำไมต้องทำกับดาวพฤหัสบดี รู้ไหม
ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกำลังอยู่ในเรือนภพวินาศอยู่
วินาศแต่เป็นเกษตรคือเป็นเจ้าเรือนตัวเองแต่มันเป็นเรือนวินาศของโลกนะครับดวงโลก
ค่ะ ฟังแล้วไม่เข้าใจเพราะไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มา
นะครับ ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรครับคือในดีมันมีในเสียมันมีครับนะ
ค่ะ
ตอนนี้ดวงชนะสาดวงเมืองของเรานะครับ อยู่ที่241ปีนะครับก็ต้องบอกหลังจาก21เมษามาก็คือชนะสาเนี่ย หรือดวงลัคนาเมืองเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพฤหัสบดี มาเป็นเกษตรในเรือนของตัวเองก็จริงนะครับถือว่าแข็งแรงแต่ นะครับดวงเมืองคือราศีเมษดวงโลกคือราศีเมษมันคืออยู่วินาศลักษณ์เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันพฤหัสบดี ฟังดีๆนะคนเกิดวันพฤหัสบดีและคนราศีมีน นะครับชาวราศีมีนเสร็จแล้วมีราศีอะไรอีกราศีกัน นะครับราศีกันแล้วจะมีราศีอะไรอีก ราศีอะไรอีก เดาซิเดา ก็ราศีเมษ และราศีตุล สี่ราศีเนี่ยโดนหนักถามว่าโดนหนักเฉพาะสี่ราศีนี้ไหมแล้วเป็นช่วงระยะเวลาโดนหนักนานไหมไม่นานครับประมาณ45วันนับตั้งแต่วันพฤหัสบดีย้ายเพราะดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยดาวพฤหัสตรงตัวว่าดาวพฤหัสก็เลข5มันก็หมายถึงคนวันพฤหัสบดีด้วยที่จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงทำวิธีนี้ปรับเคราะห์ปรับดวงเปิดโชคนะครับจริงๆแล้วดาวมันต้องให้โชคเพราะเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับ
ค่ะ
มาจะเรือนสุภะของดวงเมืองและดวงโลกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แบบหน้ามือหลังมือเลยต้องระวังนะครับอาจจะดีเป็นเสียจากเสียเป็นดีก็ได้มันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การพลิกผันตรงนี้แหละครับที่ทำไมต้องบูชาดาวพฤหัสบดีแต่การบูชารอบนี้จะเป็นการบูชาโดยการทำเทียน ที่บรรจุดวงชะตาของท่านโดยตรงลงในแผ่นยันนะครับสมมตินี่กระดาษยันใช่ไหมมียันต่างๆเสร็จแล้วเป็นยันที่เปิดโชคเปิดอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดของท่านชื่อนามสกุลของท่านและคำขอพรตรงนี้ที่จะต้องใส่ลงไปพร้อมกันนะครับเพราะเป็นการปรับเคราะห์ปรับโชค แก้ทุกขลาภด้วยนะครับ ท่านใดสนใจ ค่าใช้จ่ายท่านละ699 บาทนะครับครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าต้องทำเทียนทำอะไรก่อนนะครับและเทียนนี้เป็นเทียนขี้ผึ้งแท้อาจารย์และแท่งยาวไม่ได้แท่งเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มมันไม่ได้ครับนะมันไม่ได้เรียกว่าเทียนมงคล การทำเทียนบูชานี้ต้องใช้เทียนที่เป็นมงคลคือขี้ผึ้งแท้เท่านั้นอาจารย์ก้อยเข้าใจใช่ไหมครับไม่ได้เทียนที่เป็นแบบ
ค่ะ
แท่งเหลืองๆแบบทั่วไปต้องเป็นขี้ผึ้งขี้ผึ้งแท้คือตีจากรังผึ้งนะมาทำเทียนนะครับมันถึงจะเกิดมงคลตามตำราโบราณนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจนะครับก็รีบติดต่อทักเข้ามาครับ เพราะมันใกล้วันพิธีแล้วครับเพราะต้องใช้เวลาในการเขียนด้วยแล้วก็เรียกสุขเรียกนามนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะ
ค่ะท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ